มันใช้ได้ยังอ่ะ
ไม่รู้เลย
มันใช้ได้ยังมันยังไม่แข็งอ่ะ
เริ่มการทำงาน
นี่เริ่มมาแล้ว
ต้องรอแป๊บหนึ่งตอนแรก
ว้าว
ฮ่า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  เครื่องเล่นบิงซู
นี่ ผู้ผลิต ตันตัน
นมหมด
เอ้า
นมหมด
นี่ไงจุดจุดจุดนี่ไงนี่ไง
พอแล้ว พอแล้ว
นี่ไงแล้วป้าก็ไปใส่ของนี่ไง
ระวัง นะ
เนี่ย
แป๊บนึงนะเติมช็อกโกแลตหน่อยช็อกโกแลต
ใส่นี่
มีอยู่เห็นมีอยู่รอแป๊บนึง มีหมดหลายตัวเลยเติมให้หน่อยช็อกโกแลตสายไหมมะนาวพวกเนี้ยอ่ะแยมมา ช็อกโกแลตสายไหมมะนาวหยิบมาเลย
อ๋อ
กินแป้งโชว์แล้วนี่แล้วก็ ดู ว้าวซุปนี่
ว้าว ว้าว
โรตีลอยฟ้า ลอยวันนี้กินพรุ่งนี้วุ๊บ
หมอ
สุดยอด
เออ เนาะ
ช็อกโกแลต
ได้อะไรครับสั่งได้นะพี่
โรตี
ส่วนนี่มีโรตีมีวอฟเฟิลไส้กรอกแล้วก็ชา
ผัดตุ๋นกุ้งอบวุ้นเส้น มีเสือร้องไห้ ขนมหวานข้าวเหนียว
ขนมจีบซาลาเปา
ต้องเปิดก่อนต้องเปิดก่อน
ติ้ง
ว้า
ตลก ติ้งขนมจีบ เด็กน้อยตลกเหรอ
โอ้ยขนมจีนน้ำพริกปลาทู
ใช่ ดูน่ากิน นี่ นี่อะไร
ขนมจีบทอดมั้ง ไก่ซาลาเปา ได้ของน่ากินอ่ะ
นี่บรรดาน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่นะ นี่ซอสน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่ กระเทียม
อย่าง
กระเทียมตักเป็นแก้วเลย
โอ้ยนี่ ตอนแรกว่าจะเลิกกินยาเนี่ยว่าจะไม่กิน เนื้อทั้งนั้นเลยเนื้อทั้งนั้น เนื้อเสือร้องไห้หมักแจ่ว
ว้าว
เนื้อ เสือ
หนวด
นี่หนวดปลายักษ์ อันนี้ที่มันเต็มเต็มนะ
เต็ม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 ปิ่มปิ่ม ไอตัดมาม่า
นี่มาม่าลูก
เรามากินอะไร กินเนื้อนะ ขนมหวาน ว้าว